หน้าที่ของทหาร – เมื่อความเสียสละกลายเป็นธรรม บางหน้าที่ไม่ได้เลือกว่าจะมีความตายหรือไม่ แต่เมื่อรับหน้าที่นั้นแล้วต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อปกป้องชีวิตของผู้อื่น พระไพศาล วิสาโลเคยกล่าวไว้ว่า ผู้กล้าไม่ใช่คนที่ไม่มีความกลัว แต่เป็นคนที่ยอมรับความกลัว และยังยืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้อง ในพระพุทธศาสนา ทหารมีหน้าที่ด้วย สัมมากัมมันตะ คือการงานชอบ ไม่เบียดเบียน ไม่ประมาท แม้จะอยู่ในสนามรบก็สามารถปฏิบัติธรรมได้ สำหรับผู้สูญเสีย พระอาจารย์สุชาติ อภิชาโตเคยเตือนไว้ว่า อย่ายึดมั่นว่าชีวิตใครเป็นของเรา แต่ให้มองว่าเรามีโอกาสได้รัก ได้ดูแล ได้เคารพหน้าที่ของเขาจนวาระสุดท้าย การระลึกถึงผู้ล่วงลับด้วยจิตเมตตา สวดมนต์ อุทิศบุญ และก้าวเดินต่อไปอย่างมีสติ คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้ยังมีชีวิตอยู่ ขอความกล้าหาญ ความเสียสละ และความเมตตา ส่งผลให้ผู้ล่วงลับได้พักสงบในธรรม และผู้ที่ยังอยู่เข้มแข็งอยู่กับความจริงอย่างไม่ประมาท
สวัสดีวันพระ ธรรมะสวัสดี วันนี้คุณทำบุญแล้วหรือยัง นัตถิสันติปรมังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ธรรมะง่ายๆกับ smiledonk